S03 นะคะเป็นขอบ 19 เป็นขอบ 19 ค่ะพี่ที่น้องปักตะกร้าอยู่เป็นขอบ 19 มีตั้งแต่ 225 4 49 ไปเลยค่ะพี่ 235 35 R19 ค่ะลูกค้าค่ะเป็นขอบ 19 ที่น้องปักตะกร้าให้นะคะใครอยากได้ยางขอบ 19 นะพี่เลือกในช่องนี้ได้เลยเลือกในตะกร้านี้ได้เลยค่ะลูกค้ารายยางร่องยางสีร่องรีดน้ำดีมากค่ะพี่นะคะตอนนี้ยึดเกาะติดถนนดีนะคะลูกค้าขาตั้งแต่ขายมายังไม่มีการเคลมสินค้าเกิดขึ้นสำหรับยี่ห้อนี้และที่สำคัญราคาโคตรดี ราคาโคตรดีเลยค่ะพี่ขาราคาดีมากนี่ค่ะลูกค้าเสียงรบกวนอยู่ที่ 73 เดซิเบลค่ะเสียงรบกวนอยู่ที่ 73 เดซิเบล อ่ะขอบ 19โอ้ยขอบ 19 นะคะลูกค้าในตะกร้าด้านล่างนะคะลูกค้ากดได้เลยกดได้เลยนะพี่นะแล้วก็ไซส์ ตะกร้าถัดไปเป็นขอบ 18 ค่ะพี่ตะกร้าถัดไปเป็นขอบ 18 ที่น้องปักตะกร้าอยู่นะคะที่น้องปักตะกร้าอยู่จะเป็นขอบ 18 ค่ะลูกค้าค่ะแถมจุ๊บลมให้ฟรีทุกออเดอร์นะคะแถมจุ๊บลมให้ฟรีทุกออเดอร์ปกติลูกค้าไปซื้อจุ๊บด้านนอกนะคะมีตัวละ 50-80 บาทเลย 50-80 บาทเลยนะคะพี่วันนี้หนูแถมฟรีหนูแถมให้ฟรีเลยค่ะเลยค่ะพี่ค่ะถ่ายรูปอัดวิดีโอให้ค่ะได้รับสินค้าแล้วถ่ายรูปอัดวิดีโอแจกให้แอดมินด้วยนะเดี๋ยวไม่ได้จุ๊บลมนะคะพี่ขาเดี๋ยวไม่ได้จุ๊บลมนะ Fortuner ถ้าใส่เต็มซุ้มหน้าใหญ่ 18